เป็นกำลังใจให้น้องยูริเดินทางเข้าไปกรุงเทพนะคะ งานโฆษณาสินค้านะคะ บ้านมหาเฮงค่ะ
นี่นะคะพี่น้องเพื่อนกะกินร้านบ่ค่ะเขา กินร้านมันบ่เดี๋ยวรอบพี่อุ้ยไอเขานานแป๊บนึง ยูริน่ารักจังเลยลูกปะนะเขาบอกว่ายูริน่ารักจังเลยลูก
ขอบคุณครับ
วันนี้ความความพร้อมเรากี่เปอร์เซ็นต์สำหรับงานคืนนี้
พร้อมพร้อมอยู่ครับแต่แต่บ่ค่อยมั่นใจเจ้าของจักหน่อยค้รับ
โอ ยมั่นใจเต็มร้อยไปเลยลูกวันนี้เรามากับแม่แล้วก็มากับพี่ๆไม่ต้องกลัว
ครับ
นี่นะคะพี่น้องเพื่อนกะกินร้านบ่ค่ะเขา กินร้านมันบ่เดี๋ยวรอบพี่อุ้ยไอเขานานแป๊บนึง ยูริน่ารักจังเลยลูกปะนะเขาบอกว่ายูริน่ารักจังเลยลูก
ขอบคุณครับ
วันนี้ความความพร้อมเรากี่เปอร์เซ็นต์สำหรับงานคืนนี้
พร้อมพร้อมอยู่ครับแต่แต่บ่ค่อยมั่นใจเจ้าของจักหน่อยค้รับ
โอ ยมั่นใจเต็มร้อยไปเลยลูกวันนี้เรามากับแม่แล้วก็มากับพี่ๆไม่ต้องกลัว
ครับ
คือจังสิพาน้องไปสอบแบบว่าไปอย่างสักอย่างอย่างแล้วความรู้สึกเหมือนเหมือนจะพาน้องไปสอบหรือว่าไปอะไรสักอย่างเนาะแบบ เหมือนมันเป็น mission อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย ไปงานที่ไหนคะงานที่กรุงเทพค่ะบ้านบ้านมหาเฮงนะคะ บ้านมหาเฮงค่ะสอบเข้ามหาลัย อีหลีคือยัง feel แบบว่าแบบพาไปสอบเขามหาลัยหรือไปอย่างสีนะประมาณ feel feel นั้น ตาสวยจังขอบคุณค่ะ น้องอุ้ย น่ารักร้องไว้เลยอย่างไร ยูริต้องลองตัดผมลองทรงดู ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มปตทไฮ อ่ะเขาเรียกว่าไฮอะไรเนี่ย อาทิตย์ไฮเวย์อาทิตย์ไฮเวย์นะคะทำตาแล้วหวานก็ดึงขอบคุณค่ะ ลิปสีอะไร ลิปอยู่ในรถค่ะเดี๋ยวโกกิเอาให้ดูว่าสีอะไรนะคะ โกกิพูดดีไหมโอ้ยขอบคุณค่ะ ทุกคนวันที่วันที่สิบวันที่สิบสิบแปดมกราคมเดี๋ยวไปเจอกันที่ ไปเจอกันที่อุดรธานีนะคะงานงานบวงสรวงกรมหลวงประจักษ์นะคะ
ตอนนี้เราก็ถึง เอ็ม สิบหก แล้วนะจ๊ะโอกี้
เอ็ม หกค่ะค่ะ
เอ็ม หก เอ็ม สิบหก ปืนตัวนะเว้ย
เอ็มสิบหกมันปืนตอนอุ๊ยพูดไม่ได้
เว้ยไม่ได้
เออ
อยู่นี้
เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ชอบคุณโกกีค่ะเป็นคนที่อยากคบเป็นเพื่อนด้วยอุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเป็นเพื่อนกันได้นะเป็นเพื่อนในในโซเชียลก็ได้กดติดตามกันไว้ก็แบบอัปเดตชีวิตกันแต่ละวันก็แบบว่า ติดตามกันแบบว่าแบบเอ้ยวันนี้เขาทำอะไรอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็เป็น feel เป็นเพื่อนกันใน เป็นเพื่อนกันในโลกออนไลน์ได้อยู่นะอันกระเป๋าเครื่องสำอางฉันตกแหมเดี๋ยวเด้อ
แตกปะ
เดี๋ยวเด้อถือไปก่อน
ไว้แรงมากทุกคนเพื่อจะเดินทางแล้วพี่เอิงเอ้ย
พี่อุ้ยไอ้เหรอ
ไม่เอิงเอยคนสวยนางสวยนะตัวจริงอ่ะผมได้ฝันเคยเห็นเขาข่อยบ่เคยเห็นแล้วดอกแต่ละข่อยเห็นอยู่ในรูปโปรไฟล์แล้วเป็นตางาม ยูริทักเอ้าคือไม่ขึ้นมา
แปลว่ายัง
ก็เห็นในโปรไฟล์ไงยูริทักทายหน่อยแล
ก็แปลว่าสวยไง
้ว เนี่ย นะคะทุกคน เดินทางปลอดภัยนะเขาบอกได้เลย
เออ ได้เลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง เอ็ม หก ไปค่อยจะค่อยจะกินกาแฟนะคะ
เหรอ
ถ้ากินตอนนี้ไปเผื่อมันบระบือแบบว่าแบบวืสมาอย่างเงี้ย
ข้างทางได้ยิง
คือถ้าเกิดว่าน้องวืสมาอย่างเงี้ยอยู่ระหว่างที่อยู่ M M Flow อย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบว่า
โอเค
เราก็อาจจะบระบือไม่ได้เพราะมัน
เอ็ม
มันมันมันขึ้นไปแล้วมันไม่มีห้องน้ำใช่ไหม
หก เนี่ย มัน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 คือไอ้มันคือทางด่วน
เอ็ม หกใช่ไหมเออ
ใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบแบบ
ก็ซีเมนต์ต้องใช้กับบอลลูน
กระดิ่งทางด่วนตัวมันบ่มีหม่องกัน
แม่ยูริสวยมากเลยค่ะ
สามารถไล่ไล่ได้นะ ถ้าไม่ใช่คนขับรถไล่ไปเลย
เราได้ใช่ไหมโอเค
ได้
ซีสเบลก่อนนะคะ
Use this bell
แป๊บหนึ่งนะคะ
please please your cross
โอ้ย ทุกคนอย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ ชอบน้องโกกีขอบคุณค่ะ
ชอบบรรยากาศ
โกกีเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อย on โซเชียลเท่าไหร่แบบว่ากะกะเลยแบบว่าบ่ค่อยแบบว่า <laughs> บ่บ่บ่ค่อยแบบว่าแบบคนก็จะบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นว่าเอ้ยช่อง TikTok อยู่ไหนอะไรยังไงเพราะ
แต่ว่าตอนนี้โกกีไลฟ์สดทุกวันนะ
แต่ว่าตอนนี้ไลฟ์สดทุกวันแล้วเพราะว่า
อยู่กับฉันก็คือแบบโกกีแล้วมาไลฟ์สดกัน
คือ คืออยู่กับพี่อุ้ยมัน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 ก็ได้ relax มันก็แบบว่าได้ได้ไลฟ์สดได้อะไรอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราก็ไปออกงานกับบอสแบบว่า ถามว่าทำไมตอนที่เราอยู่กับบอสยิ่งมีแสงทำไมโกกิถึงไม่ไลฟ์สดไม่ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ให้เกียรติแบบว่าพี่ตัวเองเพราะว่าคือเขาคือลำพังชีวิตเขามันก็อยู่กับแบบ
โซเชียลอยู่แล้ว
อยู่กับโซเชียลแบบต้องไลฟ์สดต้องถ่ายคลิปถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วถ้าเขาสิมาเสงถ่ายคลิปคอนเทนต์อีกสิ
มาถึงงานนี่อย่าง
เพิ่นก็สิบ่มีเวลาส่วนตัว
อืม
อ่าเราก็เลยมองว่าเอองั้นก็ให้ระหว่างที่แบบว่านอกเหนือจากงานของพี่บิ๊กแล้ว เราก็ให้ถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วก็ relax
รีแลกซ์ไปในตัวแล้วก็ขายของด้วย
เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยไม่ได้แบบว่าที่จะถ่ายคลิปกับพี่ตัวเองหรืออะไรอย่างงี้มากมายเพราะว่า คันค่าจะสิถ่ายคลิปกับถ่ายได้อยู่แหละพี่น้องแต่ว่า
ไม่ร้อนไหมแม่
เกรงใจ <laughs> เกรงใจซะมากกว่าอะไรเป็นอย่างประมาณนั้นนะคะฝนตกไหมคะตกอยู่ค่ะทุกคนตกแบบปล่อยๆแต่อากาศอากาศดีมาก
กำลังตกบรรยากาศดีมาก
อากาศดีมากขอบคุณค่ะ พี่น้องกัน มีแต่คนเม่นเขามาหย่องเนาะโอ้มีแต่คนน่ารักน่ารักจังเลย คนที่มาเบิงช่องฉันนะบ่มีผู้ใดแบบมาเม่นด่ามาเลยดิแบบ มีแต่คนเม่นน่ารักหมดเลย
น่ารัก เอฟ ซี แบบ
ดีจังมีน้องอย่างนี้แล้วขอบคุณค่ะ นั่นแหละค่ะโกกิก็เลย แทบจะไม่ค่อยโพสอะไรที่แบบว่าไร้สาระหรือว่า
ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วนะ
อะไรที่มันไร้สาระก็จะพยายามมองข้าม บ่ค่อยยึดติดปานใด ประมาณ feel feel นั่นแหละก็แบบ แต่พอมามามาอยู่กับพี่อุ้ยอะไรช่วงนี้ ถามว่าทำไมถึงไม่ได้ไปออกงานกับพี่ก็ตอบเรื่อยๆเนาะว่า <laughs> พอดีว่าเพิ่งไปทำตามาแล้วมันเพิ่งมันเพิ่งหายเพราะว่าปกติแล้ว
ศัลยกรรมมา
เออไปเพิ่งไปตัดไหมมาอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยคือเขาไปออกงานนอกกัน ก็เลยไม่ได้ตามไปเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเขาก็กลับมาแล้วนะคะเพราะมีงานพี่ยาคนรุมสาขาขอนแก่นวันที่เจ็ดนี้เป็นงานคอนเสิร์ตกลางวันด้วย ก็เลยว่าเดี๋ยวรอตรงนี้ดีกว่าเพราะวันที่แปดเราก็จะมี special กันอีกนู่นนั่น
ใช
แล้วก็ตอนนี้กำลังวางแผนงานเปิดตัวแบรนด์ยาสีฟัน
่
ก็กำลังวางแผนการตลาดกันนู่นนี่นั่นว่าจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
จะทำยังไง
เป็น feel นั้นทำตาที่ไหนทำตาที่กรวินคลินิกค่ะทุกคนสาขาขอนแก่นแต่จริงๆแล้วเขามีทั้งหมด
ยังไง
สามสิบสาม สาขาทั่วประเทศไทยนะทุกคนนะ แทบจะทุกภูมิภาคของประเทศไทยแล้วมั้งเพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อวานเห็นมี เอฟ ซี คนนึงเขาบอกว่าเขาไปทำตาม วินเขาก็มีมีไฟมีตารางในการแบบว่าแบบ
ใช
ไปแต่ละสาขาอยู่แล้วนะคะซึ่งโกกิเองก็ทำตามแม่นกตอนแรกนะแม่นกเราเป็นคนเฮ็ดก่อนเรารู้สึกว่าทำไมตาแม่นกแบบ
่
สวยจังไม่เป็นหอยแครงแบบคือสวยชั้นตาแบบสวยเนาะแล้วแบบว่าแล้วแกน่ะคือแบบว่าเป็นแบบว่าเหมือนคน มีอายุทั่วไปเลยก็คือหนังตามันแบบมันหย่อนคล้อยแล้วก็ถุงใต้ตามีปัญหาคุณหมอก็ตัดแบบตกแต่งแบบสวยงามอะไรเงี้ย
ใช
แล้วของเฮากับเป็นที่แบบว่ามีอัน
่
มันมีปัญหาตรงที่ว่ากล้ามเนื้อตาข้างนี้มันอ่อนแรงมันมันตกใช่ไหม
แก้ด้วยเทคนิค
ก็แก้ด้วยเทคนิคของคุณหมอ
ของคุณหมอ
ไม่แพงค่ะโกกิทำหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทสำหรับหนูหนูมองว่ามันไม่แพงเพราะว่า เออเคยไปสอบถามหลายๆที่เนาะแบบว่า
ใช่
ที่เขาเป็นจักษุแพทย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบ
มันแรงกว่านี้ใช่ไหม
ประมาณหนูเคยถาม บางคนประมาณ เจ็ดแปดหมื่น
เลิศ
หนูก็เลยมองว่าอ๋อ มันก็ ก็ถ้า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 คนอื่นเจ็ดแปดหมื่นแล้วถ้าคนนี้หมื่นเก้าพันเก้าร้อยหนูก็เลยมองว่ามันไม่แพง ทุกคนนึกออกไหมคะถ้าถ้าถ้าเทียบกันอะไรเงี้ย
แล้วแก้ไขปัญหาได้เหมือนกัน
มี มีแพลนเลื่อนไรผมไหมคะหรือขยันมีค่ะเดี๋ยวรอโรงพยาบาลเสร็จนะคะโรงพยาบาลเสร็จโกกิก็จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรคือ
ทำการแก้ไข
เออดึงหน้าผาก
ดึงหน้าผาก
ดึงหน้าผากแล้วก็ปลูกไรผมปลูกผม ประมาณ feel feel นั้น
เพราะว่ามันมันเป็นพักฟื้นใหญ่ไง
พักฟื้นใหญ่มากผ่าตัดใหญ่แล้วช่วงนี้งานมันเยอะ
แล้วช่วงเนี้ยงานมันมันมันเยอะ
ยาสีฟันก็จะเปิดตัวแล้วยาสีฟันเปิดตัวก็ต้องลุยกันตลาดนู่นนี่นั่นอีกมันก็ทำหลายอย่าง
มันลุยหลายอย่าง
แม่นแล้วก็แบบว่า
ทำให้แบบไม่ค่อยมีเวลา
แล้วมันก็จะเบิดหน้าฝน อีกบ่กี่เดือนก็เบิดหน้าฝนแล้วถ้าหมดหน้าฝนแล้วปลายปีมันเป็นช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวเนี่ย
คอนเสิร์ตยิ่งจะแน่นแล้วเห็นไหม
หน้าหนาวเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นเอาง่ายๆคือเป็นช่วงหอมหวนนะพี่น้องเป็นช่วงที่แบบว่างานมันจะเยอะ ถ้าเราจะไปมัวแต่ไปทำศัลยกรรมพักฟื้นบ่ได้ไปไซบ่ได้เฮ็ดหยังลูกค้าก็ไม่ได้เจอมัวแต่พักฟื้นอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยรีบรีบแอบเห็นยูริแป๊บ
<laughs> ยินดีทักทายแม่แม่หน่อย
ๆยูริวันนี้กินข้าวหรือยังลูกกินข้าวกับอะไรครับ
กินกับเอ่อปูอัดครับ
ปูอาดโอ้ยสะอ่อน <laughs> น้องพูดน้อยนะคะน้องพูดน้อยน้องเก็บแรงไว้พูดตอนเย็น
ยูรีบอกว่าเห็นบอกใส่รถผีเนี่ย
ขอยิ้มมันหมานยูริ
เห็นรถผีมันอะไร
อ่ะยิ้มมันหมานหนึ่งสองสามยิ้มสดใสไปเลยนะคะเออเห็นปะล่ะ ชอบน้องน้ำตาลเวลางานน้องจะเรียกบอสตลอดเวลาส่วนตัวน้องจะเรียกพี่ เรียกอีหยังกับบริติดหรอกพี่น้องผู้ใดก็ได้ เรียกอะไรก็ไม่ได้ติดหรอก ขอแค่ว่า ขอแค่ว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็เต็มที่กับการทำงานนึกออกปะโกกิจะเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเลยว่าแบบจะอะไรยังไง ขอแค่ให้เกียรติกัน อ่า
ทำงาน
เล่นเราเล่นเต็มที่อยู่ละ กินเรากินเต็มที่เที่ยวเราเที่ยวเต็มที่ แต่ถ้างานคือคือต้องเป็นงาน ต้องตั้งใจทำงานแล้วก็งานต้องออกมาดี อ่า แต่ถ้าจะแบบว่า พูดดีอย่างนั้นอย่างนี้แบบแต่งานออกมาไม่ดีนี่หนูหนูหนูก็ไม่โอเคหนู
สวยไหมแม่
หนูเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจกับคำพูด จะจะสวยหวานหรือว่าไม่สวยหวานไม่เป็นไร
ถนน
ขอแค่ ถ้าถ้าถ้าคุณแบบว่าบ่ต้องว่าประจบบ่ต้องหยังก็ได้แต่ว่าคุณต้องแบบว่าเฮ็ดงานให้ดีรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ได้แค่นั้นจบสิแหมคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะแบบว่าสิคือจังยูรีจังสินั่งกับบ่ค่อยเว้านำเฮาเด้ <laughs> ยูรีนั่งกับบ่ค่อยเว้ากับเฮาเด้แม่นบ่ล่ะเออก็ไม่เป็นไรแต่ทุกครั้งที่น้องได้งาน
เราก็ทำเต็มที่
หรือว่าหรือว่าหรือว่าแจกงานให้น้องหรือว่าเออสั่งงานน้องน้องก็ทำได้เต็มที่และเป๊ะตรงต่อเวลานัดกี่โมงก็มาตอนนั้นตลอดอย่างเงี้ยแบบสมมติว่านัดเก้าโมงเก้าโมงก็เห็นหน้าน้องแล้วเอออะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าสมมติว่าพูดดีปากหวานตรงนั้นแต่นัดเก้าโมงแล้วมาสิบโมงมาสิบเอ็ดโมงต้องให้คนอื่นได้ลองเนี้ยโกกิจะไม่ชอบนะคะอันนี้เป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะอุ้ยมีคนส่งหัวใจมาให้ด้วยขอบคุณค่ะ บ้านมหาเฮงอุ้ยสวัสดีค่ะ นี่ไงยูริบ้านมหาเฮงเขามามาส่องแล้ว วันเย็นนี้เจอกันนะคะ วันนี้น้องยูริมีนัดกันกับบ้านมหาเฮงนะคะเออทุกคนอ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยบ้านมหาเฮงเขาก็คือคือชื่อเสียงเรียงนามเขาแบบว่าเนาะ
อ่า อืม
ผู้คนในวงการต่างๆ คือรู้จักหมดนะคะ เพราะว่าเขาเด่นเรื่องแบบว่า
สายม
สายูมูของมูแบบว่าคือ
อืมมูยังไงให้ปังอ่ะ
เครื่องประดับมูยังไงให้ปังคือบางคนเราชอบใส่เครื่องประดับอยู่แล้วแต่จะ
ใช่
แต่จะแบบเอ้าใส่เครื่องประดับที่มันแบบว่าสวยด้วยและ
และแล้วปังด้วย
มูและแบบ และปังด้วยใส่แล้วปัง
ใช
อ่างาน่ดีเงินดีคือจบทุกคนชีวิตคนเราไม่ต้องมีอะไรเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันแน่นอนกับบ้านมหาเฮงและน้องยูริโตเกียวมิวสิก
ใส่ยังไงให้เงินไหลเข้ากระเป๋าอ่าทุกคน
ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าอ่ะเราสบายใจแล้วมันแล้วมันงานมันดีเงินมันดีมันก็คือจบถูกไหมล่ะอ่าเห็นไหมล่ะ
ใช่
<laughs> อันนี้ไม่ได้ขายของนะคะ